พยากรณ์อากาศเย็นวันที่ ห้า สิงหาคม จนถึงเย็นวันที่ หก สิงหาคม หกห้า ครับ มีการแจ้งเตือน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก รวมถึงการพยากรณ์อากาศ ซึ่งคาดว่าจะมีฝนอยู่ที่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั่วไทยครับผม รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พื้นที่ของท่านฝนตกแล้วอย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับผม ท่านผู้ชมครับล่าสุดมีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับเย็นวันที่ ห้า สิงหาคมจนถึงเย็นวันที่ หก สิงหาคมครับมี ยี่สิบเอ็ด จังหวัดด้วยกันนะครับได้แก่จังหวัดต่อไปนี้นะครับผมแม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์เลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับผมส่วนการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับยังมีการแจ้งเตือนขอให้ประชาชนในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคม หกห้า ครับพยากรณ์อากาศภาคเหนือท่านผู้ชมภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่และอุตรดิตถ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งครับโดยเฉพาะจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมร้อยเอ็ดมุกดาหารยโสธรศรีสะเกษอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับโดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับผมภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับผมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับทะเลอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับผมภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับทะเลอันดามันระนองขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรพังงาลงไปคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับผม โอเคท่านผู้ชมก็ระมัดระวังกันด้วยสำหรับพื้นที่ที่มีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับผมอยู่ที่สวนของคุณแม่สาครนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับผมไม่ค่อยมีฝนนะครับแต่ก็มีรอบๆเหมือนกันที่แถวเชียงใหม่แล้วก็แถวลำปางด้านหลังผมนะครับผมก็มีฝนตกมาบ้างนะครับเป็นบางเป็นหย่อมๆเนาะพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปนะครับผมช่วงนี้มีข่าวสารมากมายเลยทีเดียวท่านผู้ชมก็อย่างไรแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ